กลับเข้าสู่รายการนะครับอีกช่วงหนึ่งของรายการนะฮะขอบคุณมิรักญาติเพลงนะที่แนะนำผลงานเพลงเพราะๆเข้ามา อะไรต่อหลายบทเพลงนะครับนะขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น พี่สุนทรีสมวัฒน์นะจากตลาดภู คุณไพโฉมนะฮะคงคายนะฮะนะคุณกุ๊กไก่นะฮะจากรังสิตของสาม นะบอกว่าวันนี้มาเพชรบุรี <laughs> มาหาหนุ่มที่เพชรบุรีใช่ไหมนะ นะสองทุ่มจะกลับแม่ต้องรอสองทุ่มก่อนนะค่อยกลับนะคุณพี่สุนทรีสมวัฒน์จากตลาดภูพี่ช้างนะฮะนะจากตลาดภูขอบคุณมากเลยนะฮะน้องเดือนแก้วแสงขาวจากพังงา นะครับนะที่เข้ามาในช่วงนี้ของรายการนะฮะ คุณวิราชปิญโยนะฮะนะจากโคราชนะฮะคุณปิยนุชล่องเสงนะฮะจากสงขลานะครับแล้วก็สาวแดนใต้ นะครับนะจากตรัง ขอบคุณมากเลยนะ <laughs> นะ นะเออ สาวแดนใต้ นะน้อยใจหรือเปล่าที่ไม่ไม่ไม่ได้เปิดเพลงอะไรนะเออรักคนรอยสักอะไร <laughs> เพลงมันนะมันล่อนแหลมนะผมว่านะนะรักคนสักลาย <laughs> ลายสักอะไร <laughs> น้องเดือนแก้วจากขาจากพังงานะฮะวันนี้ทำงานหรือเปล่านะฮะวันนี้ทำงานไหมฮะขอบคุณ <laughs> นะที่ติดตามรายการของทางสถานี นะเอ่อน้องเดือนแก้วใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะ <laughs> นะ เออ ขอบคุณนะทุกท่านฮะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักเนี่ยผมว่านะ นะมีอะไรเราก็ นะเอ่อถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ เราอยู่ได้ในสังคมนี้เพราะมีความรักนะ นะถ้าเราไม่มีความรักเนี่ยนะฮะเราเราอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้นะฮะ นะความรักของเพื่อนฝูงความรักของคนรัก คนรักของครอบครัวนะฮะนะเป็นความรักทั้งนั้นเลย นะครับนะทุกศาสนานี่สอนให้คน มีความรักนะครับนะแต่ศาสนาที่เด่นที่สุดในในการสอนเรื่องความรักของหนุ่มสาวคือศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นี่นะนะเขาถ้า เอ่อถ้าคนมีความรักเขาจะแสดงออกนะอย่างเปิดเผยนะ นะ จะเห็นว่าเอ่อคนคริสต์เนี่ยฮะคนฝรั่งคนยุโรปเนี่ยฮะเวลาเขาแสดงความรักเนี่ยนะ เขากอดเขาจูบกันเขาทำแบบเปิดเผยไม่อายใครเลย <laughs> เราคนไทยต้องคิดหนักเหมือนกัน <laughs> เราไปทำอย่างนั้นมัน มันไม่ วัฒนธรรมของเราไม่ได้สอนให้ทำอย่างนั้น นะครับนะเราสอนให้รู้จัก เอ่อเสงี่ยมสงบนะฮะเตรียมตัว <laughs> กุลสตรี <laughs> รักนวลสงวนตัวนะเป็นคำสอนของศาสนาพุทธศาสนาพุทธสอนเรื่องความรักก็คือ วันมาฆบูชา นะครับนะก็เป็นวันแห่งความรักเหมือนกันในหลักของศาสนาพุทธนะครับนะโดยเฉพาะ รักในพระรัตนตรัยนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และการอยู่ร่วมกันนะครับให้เกิดความสงบสุข คือถ้าสังคมนี้เกิดความ ความรักความสามัคคี นะนะสังคมก็จะไม่มีความวุ่นวาย นะถ้าสังคมนะมีแต่ความเกลียดชังกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ นะไม่มีความเมตตานะฮะไม่มีความกรุณา นะครับมองคนอื่นเป็นศัตรูนี่ก็นะมันก็จะกลายเป็น นะ ความเดือดร้อนภายในสังคมนะครับนะเพราะฉะนั้น บางทีความรักก็ทำให้เรานะ มีอะไรดีๆขึ้นมาในชีวิต นะเออนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่ง วันนี้อาจารย์คมป่าตองนะฮะที่เข้ามาในช่วงนี้ของรายการนะครับ นะ เอ่อ ถือว่าทุกท่านให้กำลังแรงใจนะฮะกำลังศรัทธาให้ขึ้นของใหม่ เอ่อ ดร.นงเยาว์นะฮะเพื่อนผมเองนะฮะเข้ามาในช่วงนี้ของรายการ นะครับนะ เอ่อใครใครที่นอนแล้วสะดุ้งเหมือน ร้อนเหมือนมุ้งสะเทือนอะไรก็ติดต่อดร.นงเยาว์ได้ <laughs> มีเครื่องมีเครื่องดูดฝุ่นอย่างดี นะครับ <laughs> นอนสะดุ้งคลายมุ้งสะเทือนนะ ขอบคุณนะทุกท่านนะฮะที่ติดตามรายการของทางสถานีนะครับนะถือว่าทุกท่านให้กำลังใจ นะผมดีใจนะที่มิตรเพลงจากสงขลาวันนี้นะคุณปิยนุชล่องเสงเนี่ยเข้ามานะครับเพราะว่า ยังไม่เห็นมิตรเพลงไกลขนาดนั้นเลยนะฮะ นะที่ไกลก็คือพังงานะฮะ นะ สงขลานี่ก็ถือว่าติดชายแดน ติดชายแดนของของมาเลเซียแล้วนะผมว่านะ สงขลาปัตตานี แต่ยังไม่เห็นปัตตานี <laughs> แล้วก็ยังไม่เคยไปปัตตานีเลยนะกลัวนะนะเราเราเห็น เราเห็น
ก็ไม่รู้ครับ
ไอ้ที่มันเกิดความเดือดร้อนมาในปัตตานีเนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันกลัวไม่กล้าไปปัตตานี นะครับนะเห็นแล้วก็ แต่แต่ว่ามีเพลงทางใต้มาเยอะนะฮะนะในช่วงนี้ของรายการ
อ้าว
นะครับนะมีเพลงทางใต้มาเยอะ แสดงว่ามีเพลงทางใต้นี่ชอบฟังเพลง ลูกทุ่งนะฮะลูกทุ่งลูกกรุง นะครับ นะก็เป็นบทเพลงที่เพราะแนะนำผลงานเพลงเข้ามาได้นะฮะเราก็จะเปิดเพลงตามคำขอนะให้กับทุกท่านได้รับฟัง นะครับนะ อะไรที่เราเอ่อ พอที่จะแบ่งปันความสุขได้เราก็จะรีบทำ <laughs> เพราะเราต้องการแบ่งปันความรัก เดือนนี้เดือนแห่งความรักนะครับให้เกิดความรักกัน น้องก้อยนะฮะ น้องก้อยวรพรตังกชูนี่ครับ เอฟ ซี ของพี่ภาคภูมิเนี่ยนะฮะ เขาจะติดตาม พี่ภาคภูมิตลอดเวลา <laughs> ไปไหนมาไหน <laughs> จะรู้ความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ธรรมดานะน้องก้อยเนี่ยไม่ธรรมดา นะฮะ ของ เอ่อพี่สัญญาพรนารายณ์ด้วยเขาก็ติดตามนะ ลงในเฟซเขานะผมแอบดูอยู่ <laughs> ผมแอบดู เฟซบุ๊ก ของน้องวรพรอยู่ โอ้นะฮะ ไม่ธรรมดา ชอบเพลงลูกทุ่งนะ น้องวรพรนี่ ชอบเพลงลูกทุ่งนะฮะ นะ ดีแล้วเราได้ช่วยกันอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งนะฮะ นะ ให้อยู่ในสังคมไทยไปอีกนานๆ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีบทเพลงหลายบทเพลงนะฮะ ที่ ในสั่นสะท้าน เออ สั่นสะเทือนเพลงลูกทุ่งอยู่หลายบทเพลง เช่นเพลงอินดี้อย่างเงี้ยนะฮะ ลูกทุ่งอินดี้อย่างเงี้ยนะ เพลงลูกทุ่งสตริงอย่างเงี้ยนะ เพลงโจ๊ะโจ๊ะอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันทำให้ลูกทุ่งแท้ๆเนี่ยหายไป นะครับ คือลูกทุ่งแท้ๆในส่วนมากจะ นักแต่งเนี่ยเขาจะเป็น เป็นกลอนแปด นะ คำพูดก็จะสวยงามเหมือน เหมือน เอ่อ อาจารย์ไพบูลย์บุตรขันแต่ง นะ เพลงของท่านแต่ละเพลงเนี่ยเพราะมาก นะฮะ เอ่อ การใช้สำนวนได้ดีได้ดีนะฮะ อาจารย์ไพบูลย์เนี่ยนะ มนรักลูกทุ่งเอ่ยนะ ผม ผมดูแล้วคีตกวีเนี่ยที่แต่งเพลงได้ได้ดีมากก็คือ อาจารย์ไพบูลย์บุตรขันเนี่ยนะฮะ แต่งได้ดีมากเลย นะครับ เพราะว่าท่านใช้ สำนวน สำนวนแบบไทยๆนะฮะ แต่ว่าถ้า ถ้าทุกวันนี้ครับ บางทีเพลงดังๆทุกวันนี้ไม่รู้เพลงอะไรนะ <laughs> ลองเซ้งล่องแปดอะไรนะ เพลงโจ๊ะโจ๊ะอะไรก็ดังนะ ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> เรา เรา เราจะแต่งเพลงอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ มันจะทำให้สังคมเสียหายนะฮะ นะ สังคมเสียหาย ยังไม่ข่าวนะ นะ นะ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามสาวใต้เข้ามาในช่วงนี้นะฮะ นะ สาวใต้นี่ก็ เอ่อ เป็นคนนครศรีธรรมราชใช่ไหม สาวใต้ นะฮะ แต่มาอยู่สัมพรานนานนะ ต่อไปนี่จะเรียกสาวสัมพรานนี่แหละ <laughs> ไม่เรียกสาวใต้แล้ว <laughs> จะเรียกสาวสัมพรานนะครับ เพราะว่ามาอยู่สัมพรานนาน นะครับ นะ ช่วงต่อไปนะฮะ เดี๋ยวข่าวเสร็จนะฮะ ผมก็จะเปิดเพลงตามคำแนะนำ ก็แล้วกัน นะครับ ให้น้อง เดินแก้วแสงขาวได้ฟัง พี่สุนทรีได้ฟัง นะครับ ดอกเตอร์นงเยาว์ได้ฟังด้วยเพื่อนผม เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงของผมเอง <laughs> สาวดอยจะไปค้อยไผ่นะฮะ ใน ใน ในช่วงต่อไป แล้ว เอ่อ สวนส้มจุราตีคูณนะฮะ แล้วก็ เอ่อ คุณอนุภาพนะฮะ แล้วก็สาวตรังขอมา รักเก่าที่บ้านเกิด นะครับ นะ มอบบทเพลงเพราะให้ เอ่อ คุณวิราชพินโย นครโคราชนะครับ ในช่วงต่อไป เดี๋ยวฟังข่าวสักสิบนาทีครับ